สมุนไพรช่วยให้หลับง่าย หลับสบาย แล้วก็ หลับลึก ต้องยอมรับครับว่าใน สถานการณ์ในช่วงนี้หลายคนมีความรู้สึก เหมือนคล้ายถูกกดดัน แล้วก็เครียดจากข่าวคราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการระบาดของโควิด -19 ข่าวการบ้านการเมืองและอีกสารพัดอย่าง เลยทำให้รู้สึกว่ามันหลับยาก จริงๆกว่าที่แต่ละคนจะนอนหลับได้ ซึ่ง ผู้ที่มีความรู้สึกที่ แบกหรือว่าต้องกดดันต่างๆนั้น ก็ควรจะได้รับการปลดปล่อย แล้วก็ควรจะต้องผ่อนคลายกันบ้าง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาแทรกซ้อนในช่วงนี้ การใช้สมุนไพรก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งสมุนไพรที่ช่วยในการทำให้คุณหลับสบาย ซึ่งเป็นสมุนไพรที่หาง่ายๆก็คือ ขี้เหล็กสะเดามะระและใบชะพลู ฟังอีกครั้งนะครับ สมุนไพรช่วยในการหลับสบาย นั่นก็คือมีขี้เหล็กสะเดามะระและใบชะพลู วิธีใช้ก็โดยการสลับกันทานหมุนเวียนกันไป และ สมุนไพรเหล่านี้ยังช่วยในระบบขับถ่ายได้อีกด้วย แล้วก็ยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยเช่นกัน นี่คือสมุนไพรที่ช่วยเนี่ยทำให้คุณหลับง่ายและก็หลับลึกนะครับ ง่ายๆเลยก็คือขี้เหล็กสะเดามะระและใบชะพลู ก็นำมาก็คือโดยการทานสมุนไพรเหล่านี้หมุนเวียนกันไป ซึ่งจะทำให้คุณหลับง่าย หลับสบาย แล้วก็หลับลึก รู้อย่างนี้นะครับ รู้อย่างนี้แล้วก็ควรจะหาสมุนไพรเหล่านี้มาทาน เพื่อสุขภาพกันครับ ขอบคุณที่มาของข้อมูลจากสมุนไพรชีวกะ